ไปต่อไปต่อเรื่อยๆเด้ ไปมาทางโน้นเขาพาอ้อมมาจากทางโน้นไปแยกตอนนั้นน่ะรถติดมาก สวัสดีเพื่อนพี่น้องชาวยูทูบทั่วโลกธนพรไลฟ์สไตล์นะคะพาเพื่อนๆมาเที่ยวพระนครศรีอยุธยา อ่าที่ต่อไปธนพรก็จะไปเยี่ยมน้องช้างแฝดคู่แรกของโลกเลยนะครับทำไมถึงเป็นคู่แรกของโลก ก็คือเขาเป็นแฝดชายหญิงนะคะปกติเขาจะเป็นแฝดชายและแฝดหรือแฝดหญิงแต่นี้ของประเทศไทย ก็คือเป็นแฝด คู่นะคะจะไปเพนียดช้างนะ ชมบรรยากาศรอบๆข้างทางไปก่อนวัดสามวิหารว้าวชอบมากว้าว โอ้อากาศเย็นนะครับอากาศเย็นวัดสามวิหาร ขึ้นชื่อเป็นพระนอนจักรีนะ นะวัดพระนอนสามวิหารเป็นพระนอนจักรีสวยเป็น ปั้นแบบโบราณ หลายร้อยปีแล้ววัดนี้นะครับนี่ชื่นชื่ออยู่นะจ๊ะ ว้าวละโมงเขาเรียกว่ามะม่วงกะล่อน จะหอมนะเวลาเขาสุกแล้วมะม่วงกะล่อนอ่ามาจากวัดจะไปไหว้พระ ก็ ไปหามะม่วงกะล่อนได้ยังไงว้าวบรรยากาศดีจังเลยวันนี้หลั่นล้าได้ธนพรไลฟ์สไตล์ก็หลั่นล้าแล้วนะเอ่อ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้านะครับได้ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบกลับนะครับ อ่าก็จะ ไปเรื่อยๆแล้วก็ไปทำบุญด้วยถวายเสื่อกกนะครับกับแม่ชีนะครับไม่ทราบแม่ชีไม่ได้แจ้งกำหนดการเลยนะจ๊ะบอกกล่าวกันไว้เฉยเฉย เออแต่ไม่เป็นไรมีเพื่อนๆร่วมโมทนาสาธุกับธนพรไลฟ์สไตล์ด้วยนะจ๊ะ ว้าวดูบรรยากาศไปเรื่อยๆว้าวสวยงาม คลิปแผ่ละคลิปของธนพรไลฟ์สไตล์ไม่ยาวนะคะขอขออย่างแต่เพราะช่วงนี้พี่โควิ่งมาพี่มดวิ่งวิ่งอยู่นะจ๊ะ เขาก็ อืม ฝากเพื่อนๆดูว้าว มา มาจากไหน โอ้โห คิดถึงน้องช้างแฝดนะโตแล้วนะจะโตแล้วเนี่ย คิดถึงนะ อันนี้เป็นอะไรที่ชอบโดยตัวเองนะครับเป็นคนที่ชอบช้างอยู่แล้วด้วยแต่วันนี้อาเชื่อช้างไม่ได้ใช้มา <laughs> มาแล้วเจอแล้วนะครับเพนียดช้าง ว้าว ทำไมธนพรชอบแว้นนะก็เนี่ยแหละคือการแว้นของธนพรนะ <laughs> เออวินมอเตอร์ไซค์ดีที่สุดตอนธนพรนะ เจอแล้วน้องช้างแฝดนะจ๊ะ เข้าแล้วนะครับมาแล้วช้างแฝดนี่ นู่นไม่ มาแล้วจ้าน้องช้างจ้าธนพรมาหาแล้วนะ พระเนียดช้างนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาขึ้นชื่อเนาะ ว้าวนี่ เรามีพังบุญเย็นอยู่นี่ไหมเนาะว้าวน่ารักไหมเอ่ยเอาละครับแล้วขอจบคลิปเท่านี้ก่อนเนอะเดี๋ยวขอไป มีคลิปต่อๆไปนะจ๊ะ ที่นี่ไม่มีข้าวขายมีแต่น้ำลุงทานน้ำอะไรไหมกินได้ไม่เป็นไรเออเร็วลุงใจปอดอยู่แล้วไม่ป๊อตมา <laughs> มีเอ่อ ชานมชานมชา ชาดำอ่ะชาดำนมใส่นมเขาเรียกอะไร
ชาดำใส่นมปะ
อ่าใส่เขาเรียกชานมเย็นไหม
เขาเรียกชาเย็น
เอาชาเย็นก็เย็น
ใส่นมเรียกชาเย็น
จ้าลุงทานเดี๋ยวจ่ายเอง เออมีหลายอย่างนะ <laughs> ว้าวชอบใจช้างคิดถึงช้างมาถึงขนลุกเลย เออคิดถึงช้างเนี่ย ถ้าชายหญิงแต่ไม่รู้เหมือนกันตั้งตั้งยัง
ตั้งนานแล้วครับ
ว้าวเดี๋ยวโอเคงั้นแค่นี้ก่อนเราเจอกันนะจ๊ะบ๊ายบายเหมือนเดิมคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมคือรักมากมาย บ๊ายบาย